ท่าน ประธานที่เคารพครับ ผมเทอดพงษ์ ไชยนันทน์ บัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์นะครับผมมาจากจังหวัดตาก ในฐานะของ สมาชิกรัฐสภานะครับ ท่านประธานครับ ต้องเรียนว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ในครั้งนี้นั้น เป็นเรื่องที่สำคัญที่คนทั้งหลายนั้นต้องคอยติดตามกัน มาโดยตลอดนะครับ เราได้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ มาตรา 291 เพื่อที่จะให้ มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ โดยจัด ตั้ง สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร.ขึ้นมา ต้องเรียนจาก เรื่องนี้นะครับท่านประธานว่า ในเหตุผล ของร่างรัฐธรรมนูญทั้ง3ฉบับที่ได้เสนอมานั้นเป็นของรัฐบาล สักหนึ่งฉบับนะครับเป็นของสมาชิก จากฝั่งรัฐบาลพรรครัฐบาลอีก2ฉบับ เหตุผลหลักๆที่ได้ อ้างว่าจำเป็นที่จะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นั้น มีเหตุผลเอาไว้อยู่ 2-3 ประการนะครับ ประการหนึ่งก็คือเพื่อปรับปรุงโครงสร้างทางการเมืองขึ้นใหม่ให้มีเสถียรภาพ และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น นี่ก็เป็นฉบับหนึ่งนะครับย่อๆว่าประการนี้แหละครับ บางฉบับนั้นให้เหตุผลว่ารัฐธรรมนูญปี 50 นั้น มีบทบัญญัติไม่สอดคล้องกับประชาธิปไตย ไม่ส่งเสริมระบบพรรคการเมือง ทำให้ระบบพรรคการเมืองอ่อนแอ การได้มาซึ่งองค์กรอิสระขาดการเชื่อมโยงกับอำนาจของประชาชน ขัดต่อหลักความเป็นประชาธิปไตย ไม่มีระบบทวงดุลอำนาจขององค์กรตุลาการ นี่ครับ นี่เหล่านี้เป็นเหตุผลนะครับ ผมเรียนว่ารัฐธรรมนูญปี 50 นั้นนี่ที่เราใช้กันมาในระยะหนึ่งนั้นเนี่ยนะครับ ผมดูแล้วนี่ข้อกล่าวหาเหล่านี้เนี่ยที่ข้อกล่าวโดยเหตุโดยผลทั้งหลายเหล่านี้นั้นนี่ ก็ยังมองไม่ชัดเจนนะครับว่ามันอยู่ในข้อไหนมาตราไหนในประเด็นใด ที่ออกมาค่อนข้างชัดเจน แต่ว่ามีการศึกษารัฐธรรมนูญมาแล้ว มีการได้ดูในเรื่องเหล่านี้มาแล้วนะครับ และท่านประธานคงจำได้นะครับว่า รัฐธรรมนูญที่ใช้ของปี 50 นั้นนี่ได้มีการศึกษาปรับปรุง มาอย่างน้อยเนี่ย2 ครั้ง ในครั้งแรกนั้นปี 2511 มีการศึกษาการบังคับใช้ เราตั้งคณะกรรมการนะครับกรรมาธิการเพื่อพิจารณาการศึกษาการบังคับใช้ การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ในช่วงนั้นมีดร.กมลทองธรรมชาตินะครับ ได้เป็น ประธานแล้วก็ได้ดำเนินการกันมา ก็พิจารณาแล้วเห็นว่ามาตรา 190 บ้างหรือว่ามาตราอะไรต่างๆเนี่ยมีปัญหาในการบังคับใช้ ซึ่งต่อมานั้นนี่เรามีคณะกรรมการสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปการเมืองและศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งมีสวดิเรกถึงฝั่งในขณะนั้นนะครับเป็นประธาน ก็ได้มาศึกษาดูเหมือนกันครับแล้วก็มี6ประเด็นอย่างที่เพื่อนสมาชิกได้กล่าวไปเมื่อกี้นี้นะครับว่าจริงๆก็มีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการยุบพรรคมีประเด็นในเรื่องของ การที่การได้มาที่มาของสวสสอะไรต่างๆนั่นนะครับหรือว่ามาตรา 190 พอเป็นอย่างนี้นั้นเนี่ยก็ได้มีการแก้ไขนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีการแก้ไขแล้วก็ได้มีการปรับแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ ฉบับนี้ที่ผ่านมา อย่างน้อยยังได้มีการศึกษาของดร.สมบัติธำรงธัญวงศ์ ที่เราได้ ให้ศึกษาในรายละเอียดในที่สุดมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่สองรายการนะครับที่ท่านประธานคงจำได้ มีการแก้ไขที่มาของสสบ้างมีการแก้ไขมาตรา 190 ที่มีการติดต่อประสานงานกับต่างประเทศที่ ใช้ดำเนินการกันต่างประเทศบ้างเราแก้ไขกันเสร็จไปเป็นตอนๆไป ผมเชื่อว่ารัฐธรรมนูญที่มีกันอยู่นั้นเนี่ยถ้ามันมีปัญหาเนี่ยมันสามารถที่จะแก้ไขปรับปรุงกันได้ทุกรายการนะครับเพราะเรามองเห็นกันอยู่ว่าอะไรที่มันจะเป็นปัญหาถ้าเราไม่เห็นร่วมกันแล้วว่ามันเป็นปัญหาก็สามารถที่จะมาดำเนินการจัดการแก้ไขได้การจัดทำสสรเพื่อแก้รัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย เราจะต้องมีสสร 99 คนตามที่ทางรัฐบาลได้พูดไว้เมื่อในช่วงตอนเช้าเนี่ยนะครับว่า เราจะต้องมีสสร 99 คน 77 คนมาจากจังหวัดต่างๆอีก 22 คนนั้น จะมาจาก นักวิชาการอาจารย์มหาวิทยาลัยอะไรกันต่างๆนั่นนะครับ ต้องเรียนย้ำนะครับว่าผมนี่มีความเห็นเช่นเดียวกันนะครับ อย่างท่านรองนายกเฉลิมท่านได้พูดไว้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่ทราบว่าเราเป็นใคร เมื่อเราไม่ทราบว่าเป็นใคร ท่านเขียนเอาไว้เลยนะครับว่า นี่เราจะแก้ไขรัฐธรรมนูญมาเพื่อเหตุผลอย่างนี้อย่างนี้เนี่ย คนที่เข้ามานี่99 คนเนี่ยเขาเห็นอย่างนี้หรือเปล่าครับ เข้ามาแล้วมันจะเขียนเพื่อมาสอดคล้องกับไอ้สิ่งเหล่านี้หรือเปล่าเขาอาจจะไม่ได้แก้ในสิ่งที่ท่านต้องการกันเลยนี่ก็ได้ เพราะเรายังไม่ทราบเลยว่าใครนะครับยังไม่รู้เลยว่าเป็นใครเพราะฉะนั้นนี่คุณสมบัติต่างๆที่คนจะมาเป็นสสรนั้นเนี่ยที่จะเข้ามาแล้วมาดำเนินการนั้น ถ้ามาทำไปแล้วเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับสิ่งเหล่านี้เลยเนี่ยเราคงไม่สามารถที่จะไปกำหนดกฎเกณฑ์กับเขาได้จริงๆถ้าสมมุติว่าสสรเหล่านั้นเนี่ยนะครับได้มาซึ่ง พี่น้องประชาชนได้คัดเลือกกันมาโดยตรงอย่างถูกต้องสมบูรณ์แบบกันจริงๆเราก็คงไม่กำหนดเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นนี่ รัฐธรรมนูญที่ออกมานั้นจะเป็นหน้าตาอย่างไรยังทราบกันไม่ได้ ตามที่เหตุผลที่ว่าไว้เนี่ยจะแก้ อะไรครับถ่วงดุลอำนาจองค์กรตุลาการขัดหลักประชาธิปไตยอะไรต่างๆเขียนไว้เยอะแยะเนี่ยครับ จริงๆอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้เขาอาจจะเขียนมาอย่างไรเราไม่ทราบได้การทำสสรนั้นเนี่ยครับ จริงๆแล้วเนี่ย การที่จะ ทำให้จัดให้มีสสรเนี่ยหลายคนนะครับ อาจจะมองเห็นว่ารัฐบาลใจกว้างรัฐบาลก็เลยไปจัดสสรเพื่อให้มีการดำเนินการ แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้คิดทำนองนั้นนะครับเขาคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ ไม่อยากจะต้องรับผิดชอบ ให้ไปทำในเรื่องที่ไปทำกันได้เสีย ถ้าเกิดสามารถเนี่ยมีสิทธิ์มีหนทางใดที่มันสามารถที่จะกำหนดกันได้ คุณไปเขียนอะไรออกมา แล้วไม่ต้องมาผ่านทางเราอีกต่อไป เราก็ไม่ต้องรับผิดชอบได้ สุดท้ายแล้วก็เป็นเรื่องของสสรเป็นเรื่องของฝ่ายนู้นทำฝ่ายนี้ทำซึ่งไม่เกี่ยวกับทางฝ่ายรัฐบาลไม่เกี่ยวกับทางพรรครัฐบาล นี่ผมได้เล่าให้ฟังอย่างนี้เพราะว่าเหตุผลอย่างนี้มีการพูดกันไม่ใช่น้อยทีเดียวนะครับ ผมต้องเรียนว่าเราหลายคนบอกว่า ทำไมเราจะไปปฏิเสธการเลือกสสร เราไม่ปฏิเสธครับ ถ้าเราจะมีสสรเพื่อมาเลือก มาแก้ไขปรับปรุงรัฐธรรมนูญแต่ต้องเรียนว่าสสรนั้นเลือกตั้ง เรามีการเลือกตั้งเช่นเดียวกับผู้แทนราษฎรเนี่ยครับ เช่นเดียวกับสวที่ก็มีการเลือกตั้งในส่วนเลือกตั้งสวอีกส่วนหนึ่งมาจากการแต่งตั้งสสกับสวนั้นที่ได้กันมานั้นเนี่ย ก็น่าจะเช่นเดียวกันนะครับอยู่ในทำนองเดียวกันกับสสรที่ว่าที่กำลังยังมองไม่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ ผมต้องเรียนว่าจริงๆแล้วรัฐธรรมนูญฉบับ50นั้นเนี่ยมันไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมายนักนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าชื่อมันขี้เหร่นั้นเนี่ยเราก็มาปรับปรุงกันเสีย มาช่วยกันทำเสียมาดูกันซะว่ามันควรจะเป็นอย่างไรนะครับ คนที่จะแก้ตรงไหนมันไม่ดีจุดไหนมันใช้ไม่ได้ คนที่จะมาแก้ไขปรับปรุงให้มันดีได้เนี่ยเอาให้ตามใจอย่างที่เราว่าเนี่ยอย่างที่เราว่าตามเหตุตามผลทั้งหมดเนี่ยเราทำได้หมดนะครับ พรรครัฐบาลเป็นพรรคเสียงใหญ่เราใช้สสสวซึ่งก็คัดเลือกมาตรงจากประชาชนเหมือนกันนะฮะ เอามาแก้กันได้นะครับในสภากลไกในสภาเนี่ยครับ ไม่ต้องเอา99คนแล้วครับเอามัน650คนเนี่ยมาช่วยกันดูยังได้เลยครับ มาจากประชาชนทั้งสิ้นมาจากคนที่มี ประสบการณ์ทางวิชาการต่างๆทั้งสิ้นนะครับ มาช่วยกันทำว่าเราจะทำกันอย่างไงแก้ไขในประเด็นอะไรที่มันไม่ได้เป็นประชาธิปไตยในประเด็นอะไรที่มันเป็น ขัดข้องประเด็นอะไรที่มันไม่มีประสิทธิ์ทำให้มีประเทศชาติไม่มีประสิทธิภาพอะไรใส่ได้หมด เพราะฉะนั้นในประเด็นเหล่านี้นั้นผมคิดว่า ถ้าเราเอาเข้ามาแล้วก็มาดำเนินการนั้นเนี่ยมันน่าจะทำให้ มองเห็นกันอย่างชัดเจนมันอย่างเปิดเผยนะครับว่าสิ่งที่เราจะแก้นั้นคืออะไร กับในสิ่งที่กำลังจะไปร่างซึ่งเราก็มองไม่เห็นนะครับ ว่าในขณะนี้เนี่ยมองไม่เห็นเลยว่าจะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างไร หลายคนก็ข้องใจโทษเขาไม่ได้ครับ ว่าอาจจะเขียนมาแล้วเนี่ยอาจจะมีปัญหาตรงนั้นบ้าง อาจจะมีตรงนี้บ้าง อาจจะขัดข้องกับเรื่องนั้นเรื่องนี้บ้าง มันมองไม่เห็นในขณะนี้เพราะฉะนั้นนี่ผมต้องเรียนว่าถ้าเราจะใช้รัฐธรรมนูญฉบับปี 2550 แล้วก็ใช้ผู้แทนราษฎรเราสวเราที่กันมีกันอยู่ทั้งหมดนี้ มาช่วยกันดำเนินการนั้นเนี่ยก็มีเช่นเดียวกันเลยครับมาจากพี่น้องประชาชนทั้งสิ้นหรือว่าท่านจะปฏิเสธว่าไม่ได้มาจากพี่น้องประชาชนมาครับพวกเรามากันทั้งหมด แล้วเราก็จะรู้ว่าประเด็นไหนที่มันติดขัดประเด็นไหนที่เป็นปัญหา และยิ่งกว่านั้นครับ ผมมีหลายคนที่บ่นว่าเป็นห่วงนั้นเนี่ยผมต้องเรียนว่าข้อเป็นห่วงของหลายคนที่พูดมานั้นเนี่ยมันก็มีเหตุมีผลนะครับ บางคนบอกว่าสสรที่เรียกมานี่เห็นไหมครับ ไม่ได้กำหนดเลยว่าไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองได้ไหมไม่เขียนไว้ในกฎหมายครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเวลาเลือกสสรเนี่ยขึ้นป้ายได้ไหมครับ ผมสมัครเป็นสสรจังหวัดนี้ ผมอยู่ในพรรคเพื่อไทยผมสสรจังหวัดนี้ผมอยู่พรรคประชาธิปัตย์ผมสสรจังหวัดนี้อยู่พรรค คือถ้าเป็นอย่างนั้นออกมาแล้วเนี่ยผลทั้งหลายที่ออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างไปจากสภานี้แหละครับ ออกมาเสร็จเนี่ยมติพรรคเขาบอกว่าควรจะเขียนอย่างนี้ คุณเอาไปเขียนอย่างนั้นออกมาคุณจะต้องเขียนออกมาอย่างนี้ มันก็ถูกครอบงำฮะในทางการเมืองสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอิสระอย่างที่เราคิดกันเลยครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นั้นนี่มันต้องมาดูกันด้วยเหมือนกันนะครับว่าจริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอย่างไรผมถึงคิดว่าการดำเนินการอย่างนี้นั้นเนี่ยถ้าเราได้พิจารณากันให้ ละเอียดแล้วก็คิดว่าเราต้องการหวังผลกันจริงๆเนี่ยการพิจารณาเลือกการพิจารณาที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยในประเด็นต่างๆที่เราคิดว่ามีปัญหา เราก็แก้กันตรงนั้นได้ หลายคนยอมรับนะครับว่ารัฐธรรมนูญปี 50 นั้นเนี่ยต้องถือว่าก็ใช้ได้อยู่ ก็เป็นรัฐธรรมนูญที่ใช้ได้และเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีอันหนึ่งครับเพราะว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่แก้ปัญหามาจากรัฐธรรมนูญปี 40 ซึ่งก็ได้ดำเนินการกันมาแล้วก็อะไรที่เป็นปัญหาที่เราคิดว่าเป็นปัญหานั้นเนี่ยคนร่างเขาก็มีเหตุผลของเขาก็เอามานั่งถกกันมานั่งแก้กันดูกันว่าทั้งหมดเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างไร ผมเรียนมาอย่างนี้เพื่อจะให้มองเห็นภาพนะครับว่าการดำเนินการที่เราจะแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะดำเนินการกันได้นะครับ ผมเรียนว่าการจัดทำสสรนั้นนี่ ท่านประธานคงจำได้ครับปี 2540 นั้นเราก็มีกันมาแล้ว เรามีกันมาก่อนแล้วการจัดทำสสรในปี 40 นั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีการเลือกตั้งโดยตรงอย่างนี้นะครับเพียงแต่คัดสรรมาจาก 76 จังหวัด แล้วก็เอาจากผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายเอาจากคน ที่มี ความรู้ความสามารถเพิ่มมาอีก 23 คนก็เป็น 99 คนเหมือนกัน แล้วก็มาร่างรัฐธรรมนูญเราได้รัฐธรรมนูญปี 40 ที่หลายคน พยายามจะบอกว่ารัฐธรรมนูญปี 40 นั้นเป็นรัฐธรรมนูญของพี่น้องประชาชนโดยตรงอะไรก็ตามนะครับเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดก็ต้องยอมรับครับว่าจริงๆแล้วนั้นรัฐธรรมนูญ ชุดปี 40 นั้นต้องถือว่าก็เป็นรัฐธรรมนูญที่ดีมากฉบับหนึ่งนะครับ แต่ว่าการที่รัฐธรรมนูญที่เราใช้กันนั้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวรัฐธรรมนูญครับ รัฐธรรมนูญที่ว่าเนี่ยใช้ไป8ปี11เดือน8วันอย่างที่ท่านว่านั้นเนี่ยจริงๆครับ แต่ว่ามันไม่ได้ใช้มันไม่ไอ้ที่มันล่มไปเนี่ยมันไม่ใช่ล่มไปเพราะว่าตัวรัฐธรรมนูญมันไม่ดีหรือมันมีปัญหารัฐธรรมนูญมันมีปัญหาเรื่องนั้นไม่ใช่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยรัฐธรรมนูญปี 40 ใช้มาจนถึงปี 49 รัฐธรรมนูญนี้นั้นเนี่ยมีคนใช้ผู้บริหารประเทศใช้เนี่ยมีอยู่2คน คนหนึ่งก็คือหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับนายชวนหลีกภัยใช้เมื่อท่านเป็นนายกรัฐมนตรีปี 40 ถึงปี 49 ปี 45 44 ตอนนั้นนี่ก็ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีก็ใช้มาไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ กกต.ปปช.ท่านเป็นอิสระในการดำเนินการไม่ได้มีการแทรกแซงสววุฒิสมาชิกที่อยู่ไม่มีใครไปยุ่งเลยครับท่านมีอิสระที่จะทำอะไรทุกอย่าง เพราะฉะนั้นนี่รัฐธรรมนูญฉบับเดียวกันนี้เมื่อหลังจากปี 44 ใช้อีกคนหนึ่งครับท่านเป็นหัวหน้าพรรคไทยรักไทย เพราะนั้นปี 44 ถึงปี 49 มันมีปัญหาเลยครับ มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นสว ไม่ว่าจะไปเป็นกกต.ไม่ว่าจะเป็นปปช.ไม่ว่าจะเป็นอะไรเริ่มมีปัญหากันหมดเพราะได้ถูกแทรกแซงกันโดยวิธีการต่างๆเพราะฉะนั้นสวส่วนหนึ่งก็มีปัญหาครับถ้าในตอนนั้นก็คงทราบกันดีกกต.เนี่ยมีปัญหาจนถูกฟ้องติดคุกนะฮะศาลสั่งจำคุกเลยครับเพราะนั้นนี่ มันขึ้นอยู่กับว่าใครมาใช้รัฐธรรมนูญนั้นครับ พอเข้าแทรกแซงมากๆแรงกดดันเนี่ยมันก็มีกันขึ้นเรื่อยครับความไม่เป็นธรรมในยุคนั้นเนี่ยมันเลยมากขึ้นมากขึ้น จากปี 44 ไปถึงปี 49 ชั่วระยะเวลาเท่านั้นนะครับทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้นั้นนี่อยู่ไม่ได้ ช่วงนั้นความเป็นธรรมหาอะไรไม่ได้แล้วครับ จังหวัดไหนไม่เลือกพรรครัฐบาลไม่ต้องไปทำจังหวัดไหนอะไรมันมีกันหมดเพราะนั้นคนมันกดดันมากครับในที่สุดแล้วเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับที่ว่านี้เนี่ยปี 40 ที่ดีนั้นก็ไปไม่รอด เพราะนั้นเราดูกันแล้วจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ตัวรัฐธรรมนูญนะครับมันใช้อยู่ที่คนใช้รัฐธรรมนูญ ถ้าใช้รัฐธรรมนูญที่ถูกต้องไปได้ดีด้วยความเป็นธรรมด้วยความสุจริตใจ รัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้นี่ดำเนินการได้ตลอดครับ ฉบับไหนก็พอไปได้เพราะเป็นแนวทางที่เราจะเดินทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองถ้าเรามีความเป็นธรรมมีการดำเนินการมันไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ ท่านประธานครับ การแก้รัฐธรรมนูญอย่างนี้นั้นเนี่ยอ้างว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังไม่เป็นประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นจะต้องเขียนใหม่ฮะเขียนให้มันเป็นประชาธิปไตย ผมเองเนี่ยเรียนตรงๆนะครับว่าผมอยู่มา กับวงการเมืองนี้ต้องเรียกว่าจนวันนี้นี่ตั้งแต่ปี 2518 นี่มาอยู่เป็นผู้แทนราษฎร แต่จริงๆแล้วผมเนี่ยเป็นอยู่ในวงการเมืองมาก่อนเป็นผู้แทนราษฎรเพราะคุณพ่อผมนั้นเนี่ยก่อร่างสร้างพรรคประชาธิปัตย์มาอย่างน้อยก็65 ปีแล้วครับ และไม่เคยไปไหนกันเลยครับ ตั้งแต่คุณพ่อผมมาอยู่รุ่นผม มานี่มารุ่นลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่กันมาเราก็รู้ครับว่าการเป็นประชาธิปไตยมันเป็นอย่างไรครับ การเป็นประชาธิปไตยนั้นนี่จริงๆมันจะต้องมาจากพี่น้องประชาชน คัดสรรเข้ามาเราใช้ระบบตัวแทนเลือกผู้แทนราษฎรเข้ามาผู้แทนราษฎรนั้นก็มาทำหน้าที่กันในสภาครับ มีปัญหาของบ้านของเมืองอย่างไรเลือกรัฐบาลเข้าไป ผู้แทนราษฎรคอยดูแลคอยคุมรัฐบาลรัฐบาลทำไปได้ถูกต้องไหม มีอะไรมีปัญหาสภาเป็นเวทีที่เรามา สู้ความคิดกัน ใครได้คะแนนเสียงข้างมากพี่น้องประชาชนยอมรับก็ไปเป็นรัฐบาล พรรคไหนที่มีใครยอมรับน้อยกว่าพี่น้องประชาชนไม่ค่อยรับก็ไปเป็นฝ่ายค้านผมเป็นทั้งรัฐบาลผมเป็นทั้งฝ่ายค้านมาเยอะแยะครับเป็นมาหลายครั้งหลายหนแต่ผมก็ถือว่าสิ่งเหล่านั้นมันคือประชาธิปไตย แต่ว่าประชาธิปไตยหลังๆที่มาอ้างกันนั้นเนี่ยบางทีผมก็ไม่เข้าใจครับ เพราะผมก็ไม่เคยนะครับพรรคที่ผมอยู่นั้นเนี่ย เป็นประชาธิปไตยเราก็มีอย่างนี้ครับเลือกตั้งเสร็จเราก็มาสู้กันในสภา จบแล้วก็กลับไปเลือกตั้งกันใหม่ก็ว่ากันมาเราก็ได้ระบบตัวแทน แต่ว่ายุคหลังมันไม่ใช่ครับ พอเรามาได้เข้า มาตามกลไกของรัฐสภาตรงจริงๆมาเป็นรัฐบาล ตอนหลังนี่พอคนอื่นเขาเป็นฝ่ายค้านครึ่งหนึ่งเขาอยู่ในสภาอีกครึ่งอยู่นอกสภา คนเป็นรัฐบาลไปไหนก็ไปโดนเยอะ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  แล้วก็บอกว่านั่นแต่พวกเดียวกัน แล้วก็กลายเป็นอะไรสุดท้ายแล้วก็มานั่งทะเลาะกันอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วก็บอกว่านี่แหละคือประชาธิปไตย เราจะแสวงหาประชาธิปไตยที่ไหนกันอีกครับ ประชาธิปไตยจริงๆนะมันไม่ได้ยากเย็นขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าถ้าท่านเอาตัวแทนของพี่น้องประชาชนมาแล้วก็มาอยู่ในสภาเลยครับพูดกันในสภาสู้กันในสภาความคิดความเห็นต่างๆนี่มาสู้กันในสภาครับ เสื้อสีนั้นสีนี้ไม่ใช่แล้วครับนั่นไม่ใช่ประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราแสวงหาประชาธิปไตยคือเราอยากได้ประชาธิปไตยจริงๆแล้วบ้านเมืองนี่จะอยู่รอดปลอดภัยไอ้เรื่องที่จะสมานฉันท์ไอ้เรื่องจะอะไรต่างๆไม่ใช่เรื่องยากเย็นครับ ถ้าเราได้ดำเนินการกันตามระบอบประชาธิปไตยสมบูรณ์ระบอบประชาธิปไตยบริสุทธิ์กันจริงๆแล้วเนี่ยทำกันอย่างซื่อสัตย์สุจริตทุกอย่างนี่ก็สามารถที่จะดำเนินการกันได้แก้ปัญหาทั้งหมดได้แน่นอนครับแต่ว่าถ้าอย่างว่ามีการ ใช้วิธีกัน108ปัญหาก็ไม่จบคิดกัน108หาวิธีกัน108ก็คิดปัญหาบ้านเมืองก็ไม่จบเพราะฉะนั้นนี่ผมก็ต้องเรียนว่าทั้งหมดทั้งหลายนี้ท่านประธานครับ การแก้รัฐธรรมนูญ ที่ผมได้ คุยให้ท่านประธานฟังนั้นต้องยอมรับว่าทั้งหมดเนี่ยทั้งเล่าให้ฟังนั้นเนี่ยทั้งหมดนี่จะเห็นว่า รัฐธรรมนูญฉบับปี 50 นั้นเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขได้ แล้วเรามองเห็นทุกอย่าง แล้วเวลาเราแก้ไขเราสามารถที่จะมาช่วยกันดูได้เลยครับทั้งหมดอยากจะได้ให้เป็นอย่างไรอยากจะออกมาเป็นอย่างไรอยู่ในมือพวกเรา650คนนี้ยังได้เลยครับ จะแก้ออกมาตรงไหนจุดไหนไม่ดีไม่เป็นประชาธิปไตยตรงไหนมีปัญหามีอุปสรรคอย่างไรแก้ได้หมดครับแล้วเราก็จะทำให้บ้านเมืองเราเดินต่อไปได้เลยครับ ครับผมก็ถึงเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยผมยังไม่เห็นด้วยกับการที่จะต้องไปทำร่างใหม่ทำอะไรอีกเยอะแยะขึ้นไปเพราะนั้นก็ถือโอกาสนี้ได้ชี้แจงในส่วนเหล่านี้นะครับและขอแสดงความไม่เห็นด้วยที่จะให้มีการแก้ไขในมาตรา 291 อย่างที่ว่านี้ครับ